สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ ก็มาเรียนคณิตศาสตร์กันนะครับในวันที่2นะครับวันพุธ ที่ วันนี้ที่2นะครับกุมภาพันธ์นะครับ โอเควันนี้เราจะเรียนในเรื่องของ สมการต่อนะครับวันนี้ในเรื่อง สมบัติการเท่ากันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความรู้พื้นฐานนะครับ ที่นักเรียนจะต้องนำไปใช้ในการแก้สมการนะครับ สมการเนี่ยเป็น ท่านเรียน ทำได้เก่งนะครับจำได้แม่นนำไปใช้ได้ในหลายๆเรื่องนะครับ นำไปใช้ได้อีกนานเลยนะครับตั้งแต่เรียน มัธยมจนมหาลัยนะครับจนทำงานก็ต้องใช้นะครับว่าต้องใช้ในการสอบเข้านะครับ สอบเข้าทำงานมักจะมีข้อสอบเกี่ยวกับสมการอยู่ด้วยนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้ครูก็เรื่องไหนที่สำคัญครูก็จะพยายามเน้นนะครับเน้นให้นักเรียนจำให้ได้ ทีนี้มาดูนะครับสมบัติการเท่ากันคืออะไรเอ่ยนะครับ ก็คือนะครับ สมบัติการเท่ากันของการบวกนะครับ คือถ้าเราบวกจำนวนที่เท่ากันนะครับคือจำนวนเดียวกันนั่นเอง ทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับ สมการใหม่เนี่ยมันก็จะยังคงเป็นจริงนะครับก็คือความหมายจะ ผลลัพธ์จะยังคงเท่าเดิมนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ10บวก5เท่ากับ15นะครับ10บวก5เท่ากับ15แล้ว10บวก5ทีนี้เขาเอา9มาบวกนะครับ ตรงนี้ก็ฝั่งนี้ก็เอา9มาบวกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย คำตอบของทั้งสอง เครื่องหมายของสองฝั่งของเครื่องหมายเท่ากับนะครับคำตอบก็ จะยังคงเป็นจริงเท่าเดิมนะครับ x ลบ4เท่ากับ6นะครับเขาก็เติมบวก4มา เติมบวก4มาทั้งสองข้างเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อว่าจะทำให้มันเหลือ x ตัวเดียวนะครับ เนี่ยเขาก็เลยใส่บวก4มานะครับ เพื่อให้มันเหลือ x ตัวเดียวนะครับใส่สองข้างของสมการนะครับ แล้วพอนักเรียนเก่งแล้วเนี่ยนักเรียนจะไม่ต้องเขียนขั้นตอนนี้ก็ได้นะครับ สมบัติการเท่ากันของการลบ ก็คือลบจำนวนที่เท่ากันทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับนะครับเหมือนเดิมนะครับ89เท่ากับ15บวก74ฉะนั้นเขาใส่ อะไรมาครับ ใส่ลบ15ฝั่งนี้ใส่ลบ15พอมาฝั่งนี้ก็ใส่ลบ15เช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าพอใส่ลบ15ปุ๊บ มันเหมือนกับเหลือแค่89นะครับแล้วตรงนี้ก็เหลือแค่15บวก74 89เท่ากับ15บวก74นะครับ คือจะใส่หรือไม่ใส่มันก็ คำตอบก็ยังคงเป็นจริงนะครับ 45 เท่ากับ y บวก 25เขาก็ใส่ลบ 25 มาใส่ตัวเดียวเห็นไหมครับ บวก 25 ลบ 25 บวกกับลบก็ทำให้เหลือแค่ y ตัวเดียวนะครับ พอเหลือ y ตัวเดียวเราก็รู้แล้วว่าค่า y คืออะไร อันนี้ก็ใส่ลบ 25 เช่นเดียวกันนะครับ ใส่2ฝั่งนะครับ นี่เรียกว่าสมบัติการเท่ากันนะครับ การคูณก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราใส่คูณ 25 เข้าไป ตรงนี้ก็ใส่คูณ 25 เข้าไปนะครับคำตอบก็ยังคงเป็นจริงเท่าเดิมนะครับดูตัวอย่างครับ 55 เท่ากับ y หารด้วย 25 พอหาร 25 แล้วก็คูณ 25 เนี่ย มันจะเหลือแค่ y ตัวเดียวนะครับ มันจะหักล้างกันไปนะครับ เท่ากับ 55 หารด้วย 25 y เท่ากับ 55 หารด้วย 25 นะครับการหารก็เช่นเดียวกันนะครับมาดูอันล่าง 13 เท่ากับ 6y เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาใส่อะไรมาครับ เขาใส่หาร 6 ตรงนี้ก็หาร 6 เห็นไหมครับ ใส่2ฝั่ง ตัวนี้มันคูณอยู่แล้วนะครับ 6y มันคือ 6 คูณ y นะครับ พอใส่หารมาปุ๊บ มันจะเหลือแค่ y ตัวเดียวนะครับ y ก็เท่ากับ 13 หารด้วย 6 นะครับ นี่เรียกว่าสมบัติการเท่ากันนะครับ ซึ่งนักเรียนจะต้องจำให้ได้นะครับทีนี้มาดูสิ่งที่นักเรียนต้องทำนะครับ ตัวอย่างที่ 5 นะครับ ถ้า x เท่ากับ 5 แล้ว x บวก 12 เท่ากับ x เท่ากับ 5 x บวก 12 จะเห็นว่าเขาใส่บวก 12 เข้ามานะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกับสมบัติการบวก ฉะนั้นเราต้องใส่ทั้งสองฝั่งของเครื่องหมายเท่ากับนะครับ x บวก 12 ก็เท่ากับ 5 บวก 12 นะครับ แบบนี้นะครับ x เท่ากับ 15 x หาร 3 1 2 3 4 นะครับทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกัน ทีนี้พอมาข้อที่ 5 นะครับ x บวก 6 เท่ากับ 17 แล้ว x เท่ากับอะไรเอ่ยทีนี้เขาลดขั้นตอนละ เราจะทำให้เหลือแค่ x เดียว ตรงนี้มันบวก 6 อยู่ใช่ไหมครับมันบวก 6 เราก็ต้องใส่ลบ 6 ใส่ลบ 6 เพื่อให้มันเหลือ x เดียว เพราะฉะนั้น x ก็จะเท่ากับ x ลบ 6 นะครับ x บวก 6 ความจริงมันต้องเขียน x บวก 6 บวก 6 ลบ 6 นะครับทีนี้เขาลดขั้นตอนนี้ไปนะครับทำให้เหลือ x เดียว เพราะฉะนั้น 17 เนี่ยมันจะเท่ากับ 17 ลบ 6 นะครับ นี่คือเขาลดขั้นตอนไป เพื่อไม่ให้งงนะครับนักเรียนสามารถที่จะ เขียนยาวๆไปได้นะครับ เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูนะครับ x บวก6นะครับลบ6x บวก6ลบ6เราจะใส่ลบ6เพื่อให้ x มันเหลือตัวเดียวนะครับ เท่ากับ17ลบ6เห็นไหมครับ เขาเติมลบ6มาทั้งสองข้างของสมการนะครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับ อะไรครับ x บวก6เท่ากับ17นะครับลบ6มันไม่พอนะครับ ครูก็ไม่เข้าใจทำไมเขาให้อันนี้มาน้อยนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราใส่ แทนค่าลงไปเลยนะครับ เราตัดเลยนะครับวิธีลัดไปเลย x บวก6ตรงนี้นะครับเราก็ใส่ลบ6ไปเพื่อให้มันเหลือ x ตัวเดียวเพราะฉะนั้น x ตัวเดียวเท่ากับ17ลบ6นะครับ โอเคแค่นี้นะครับ มาดูข้อ6ถ้า x ลบ26เท่ากับ14แล้ว x เท่ากับอะไรเอ่ย เราจะให้เหลือตัวเดียวมันเป็นลบ26อยู่ ลบ26เอาตัวอะไรมาหักล้างกัน บวก26ครับลบกับบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่บวก26ที่ฝั่งนี้นะครับ ฉะนั้น x จะเท่ากับอะไรครับ14บวก26นะครับแบบนี้ อันนี้นะครับถ้าเราจะให้เหลือ x ตัวเดียวมันเป็นหารอยู่ พอมาอยู่ฝั่งนี้ปุ๊บมันจะต้องกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นคูณ มันเป็นหารอยู่นะครับ x หาร6หรือ x ส่วน6มันคือ x หาร6นะครับ เราก็ เวลาเราจะทำให้6ตัวนี้มันหายไปเราต้องหาเอา6มาคูณนะครับ มันจะได้เป็น x ส่วน6คูณ6นะครับ แล้วก็เท่ากับ9คูณ6เช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นพอ x เดียวอันนี้ตัดไปเลยนะครับก็เหลือ x ตัวเดียว x ก็เท่ากับ9คูณ6นะครับ x เท่ากับอันนี้9คูณ6นะครับ อันนี้มันเป็นคูณอยู่ ถ้าเราจะอยู่ฝั่งนี้มันจะกลายเป็น วิธีลัดนะครับ เมื่อมันอยู่ฝั่งนี้มันเป็นคูณพอมาอยู่ฝั่งนี้มันจะกลายเป็น หารทันทีนะครับเอา4มาหาร แล้วมันจะเหลือ x เดียวนะครับ x ก็จะเท่ากับ28หาร4นะครับ ทีนี้มาดูข้อ9กับข้อ10นะครับอันนี้จะยากนิดนึง เดี๋ยวครูให้ทำให้ดูตรงนี้ข้อหนึ่งนะครับ 3x บวก2เท่ากับ14ฉะนั้น 3x เราต้องทำให้บวก2ตัวนี้มันหายไปให้มันเหลือ 3x เพราะฉะนั้น เราก็ต้องใส่ลบ2ทั้งสองฝั่งของเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเท่ากับ14ลบ อะไรครับลบ2 3x เท่ากับ14ลบ2นะครับ ข้อ 10 เดี๋ยวนักเรียนลองทำดูนะครับ แล้วก็มาอีกข้อหนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่ 6 อีกนิดนึงอีก 5 ข้อนะครับ 5x เท่ากับ 30 x เท่ากับ 6 จริงหรือไม่จริงครับ เป็นคำตอบของสมการหรือไม่นะครับ นักเรียนตอบว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับ เช่นเขาบอกว่า x เนี่ยมันเท่ากับ 6 จริงหรือไม่จริง ก็ 6 5x หมายถึง5คูณ6ครับ5คูณ6เท่ากับ30จริงไหมครับก็จริงเราก็ตอบว่าเป็นนะครับ เป็นคำตอบเพราะอะไรครับเพราะ5คูณ x เท่ากับ6ครับ5คูณ6เท่ากับ30เป็นจริงนะครับ มาดูข้อ4ข้อหนึ่งลองดูนะครับ มาดูข้อ5 3x ส่วน5ลบ2เท่ากับ20เป็นหรือไม่เป็นเราก็แทนค่า x ด้วย30เราแทนค่า x ด้วย30นะครับก็เท่ากับหมายถึงอะไรครับ3คูณด้วย30เท่ากับอะไรครับส่วน5แปลว่า90ส่วน5 3คูณ30ได้90นะครับทีนี้ตัดกัน5 1 5 5 1 5ลบกันเหลือ4ดึง0ลงมาเป็น40 5 8 40มันจะได้18นะครับ ได้18เพราะฉะนั้น18ลบ2เท่ากับ20จริงไหม ไม่จริงนะครับเราก็ตอบว่าไม่เป็น เพราะอะไรครับ เพราะ90ส่วน5เนี่ยมันคือ18นะครับลบด้วย2เท่ากับอะไรครับ18ลบ2เหลือ16ครับ เพราะว่า18ลบ2เท่ากับ16แบบนี้นะครับ ไอ้ที่เหลืออีก3ข้อนักเรียนไปฝึกทำมานะครับวันนี้ก็มี15ข้อนะครับ ไม่ถึงเพราะว่าครูเราช่วยกันทำนะครับช่วยกันทำไปเพราะว่าถ้าให้ทำคนเดียวเดี๋ยวอาจจะผิดนะครับ สงสัยตรงไหนนักเรียนไลน์มาถามได้นะครับ ก็ลองไปฝึกทำดูนะครับเรื่อง สมบัติการเท่ากันนะครับ สมบัติการเท่ากันในเรื่องสมการ นะครับเดี๋ยวทีนี้พรุ่งนี้นะครับเราก็จะมา เริ่มเรียนในเรื่องของการแก้สมการนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่อาจจะเริ่มยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับที่นักเรียนควรจะ เรียนให้เข้าใจนะครับเดี๋ยวม.1 นักเรียนก็โอ้ยสบายมากนะครับ เราเรียนมาแล้วเราจำได้แล้วเราก็จะทำได้ เร็วขึ้นนะครับโอเควันนี้ก็พอเท่านี้นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ